อืมสบายนาง สวัสดีครับ มาพี่น้องสิพาพี่น้องมากินตำสไบนาง ตำสไบนางใส่อัน หมูกรอบนิดหน่อยพี่น้อง มาแซ่บๆเหมือนกันครับ อืม สดน้ำ อือหือ เผ็ดได้ใจ อืม ผักกันจอง ด้วยน้ำกัน อือหือ เข้ากันมั้งครับ สบายนะ หั่นเป็นตอนยาวๆฮะ อืม แซ่บ ผักบุ้ง แบบกรอบมาก อือหือ กรอบจริง ตอนสบายน้ำไหมจะแซ่บป่ะ มา อือหือ ผักกันจอง ลุยเลย สดตำสไบนางพี่น้องมา อือหือ สดคำยังไง ตำเล้าสไบนาง จับครับ สดอย่างเดียว